Cause I love me, I love me, I love me, I love myself anyway. Yeah. Breaking all the
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้อยู่กับช่องเพนวันเพน Channel นะคะ วันนี้เพนจะนำเสนอประโยชน์และสรรพคุณของอินทผลัมค่ะ อินทผลัมเป็นผลไม้ที่มีรสหวานนะคะ แต่ช่วยลดระดับน้ำตาลในอาหารได้มากๆเลยค่ะ อินทผลัมเป็นผลไม้โบราณกับการเยียวยาสุขภาพได้ดีมากๆเลยนะคะ เราจะทานแบบสดหรือว่าแห้งก็ได้นะคะ วันนี้เราจะมาพูดประโยชน์และสรรพคุณของอินทผลัมนะคะ อินทผลัมที่เราเห็นอยู่เนี่ยค่ะเป็นพันธุ์บายฮีค่ะ อินทผลัมมีฤทธิ์ต่อต้านอนุมูลอิสระ และลดความเสี่ยงเกิดโรคมะเร็งในช่องท้องนะคะ ที่สำคัญทำให้อิ่มท้องด้วยนะคะ เหมาะสำหรับการลดความอ้วนนะคะ เป็นผลไม้ที่มีพลังงานสูงมากๆเลยค่ะ ลดอาการของโรควิงเวียนศีรษะด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังช่วยบำรุงสายตา ชะลอความเสื่อมของดวงตาด้วยค่ะ ควบคุมระดับคอเลสเตอรอลในเลือดไขมันด้วยนะคะ ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และยังช่วยป้องกันโรคหัวใจในหลอดเลือดด้วยค่ะ นอกจากนี้ช่วยสร้างเสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อและมดลูกของเพศหญิงด้วยค่ะ ช่วยลดอาการท้องผูก เนื่องจากผลไม้ชนิดนี้มีกากใยสูงนะคะ สวัสดีนะคะทุกคนตอนนี้เราจะมาแนะนำวิธีทานทำอย่างไรถึงจะให้อินทผลัมมีรสหวานนะคะ เขาจะทานทางขวางนะคะ ไม่ทานทางตรงนะคะ ทานแบบนี้ค่ะ ทางขวางค่ะ แบบนี้เลยนะคะ หวานค่ะ มีรสหวานมากๆเลยค่ะ กรอบหวานมากเลยนะคะทุกคน ช่วงนี้ผลไม้อินทผลัมออกเยอะมากเลยค่ะ พอดีเราไปซื้อกับสวนเลยนะคะ เป็นสวนอยู่ที่หล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นี่เองค่ะ เป็นลูกร่วงนะคะ ได้ราคาในโลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ลูกใหญ่คัดพิเศษนะคะ อร่อยหวานกรอบมากๆเลยค่ะ อินทผลัมก็มีทั้งประโยชน์และโทษนะคะ เขาให้ทานวันละ ห้าถึงหก เม็ดนะคะ ถ้าทานมากน้ำตาลก็จะสูงค่ะ ต้องทานให้พอเหมาะนะคะ ถ้าใครจะลดความอ้วนดีมากเลยค่ะ ทานวันละ ห้าหก เม็ดนะคะ มีประโยชน์มากมายหลายอย่างเลยค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์แก่ทุกคนไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this yet? 'Cause I know that it's